ส
สุ
ู
ริ
เราฟังไปฟังผมแล้วร้องให้ได้เหมือนผมคล้ายๆก็ยังดีนะ สุริยง ขึ้นทรงรถนาลับมาเหลี่ยมบันเนื้อพด อยู่คนทอน
สุริยงขึ้นทรง
จังหวะเห็นไหมจังหวะเราไปติดอะไรอะ
รถ ลับเหลี่ยมบรรพต อยู่คนทอน
เอาใหม่ใหม่ฟังนะ ฟังนะฟังตั้งใจฟังนะแล้วจังหวะต้องเป๊ะด้วย
มันไม่เข้าอ่ะ
สุ ก็ฟังดิฟัง สุริยง ขึ้นทรงรถนาลับมาเหลี่ยมบรรณพศ อยู่คนทอน รัศมี สีเหลืองอ่อนชมนางกินนอนเน เจ้าเปรมปรี อ่ะ ไป
ยากอ่ะ
ก็บอกแล้วจังหวะต้องมาจังหวะต้องมา
สุริยงขึ้นทรง
จังหวะต้องมา
รถนารับเหลี่ยมบรรพต อยู่คนทอน รัตนาสมี สีเหลืองอ่อนชมนางกินนอน เจ้าเปลมปลี
กำลังโสภาเอ้ยนาถนอม
กำลังโส
อืม
ภาเอ่ยหน้าถนอ
อืม
ม
เนี่ยถนอมมันมาไงก็ถนอม
กำลังโส ภาเอ่ยหน้า ถนอม ละมุน ละม่อม
อ่ะสมมติเพลงอีแซลเดี๋ยวเขาข้ามไปก่อนว่าในเนื้อหาเพลงอีแซลอย่างเช่นแหล่เชิญเทพอ่ะ มันมีรายละเอียดไม่ต้องมีอะไรเลย แต่ร้องไงให้เพราะ ประนมหัตถ์นมัสการลูกขอประสานเนื้อกล้าว และเนื้อกล้าวไหวพระไหวเจ้าเป็นมงคลชัย เป็นมงคลชัย อันนี้ก็มันไม่ต้องมีรายละเอียดอะไรอะแต่เชิญเทพ สบายสบาย
หน้าถนอมละมุน ละม่ มนะ <laughs> อะไรอ่ะทั้งอินทร
เอาขึ้นมาใหีม่ขึ้นมาใหม่สุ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 ใหม่ขึ้นมาใหม่
ย์ ขอเตือนใจ
อ่ะฟังดนตรีพี่มิกดีกว่า
นิด สักที เออเนาะ
ฟังดนตรีด้วย มันอยู่คนเดียวอะ อ้าวมันอยู่คนเดียว
โอเค
อืม
เปิด เสียงไม่ค่อยได้ยินเลย
ทำดนตรีไปด้วยนะครับ เนาะ แล้วก็ อันนี้ก็ แหล่ไป ถ้าเพลงของนัดเลยที่แบบฟังแล้วแบบ ที่มันแบบติดหูเลยอ่ะ นัดร้องเพลงเนี้ย อะไรนะ เออ
คือชอบเหรอ
ไม่ใช่มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งอ่ะ เคียวเกี่ยวใจอ่ะ
อืม
เออ ลองท่อนขึ้นดิ
นะ
ลองขึ้นมาดิ
ตอนนะ นะ แม่ ตอนนี้อยู่
เออนั่น
จะร้องไง
คีย์บอร์ดพอดี
ลองขึ้นมาดิ
หนาวแล้วนะพี่จ๋า สัญญิง
ลองไม่เปิดอ่ะ
สัญญาเฮ้ยมันมืดแล้วมันดึกแล้วเนาะ
อืม
มันต้องสูงกว่านี้
หนาวแล้วนะพี่จ๋าสัญญิงสัญญา ยังจำได้ ไหม หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจเฝ้า แต่รอ น้องคอยพี่อยู่นะ เฮมัน ปีหน้า จะมาสู่ขอ น้องนั้นยังเฝ้า รอ ข้าวรวงชูช่อ เหมือนรอ ลมลวง ต่อไหม
เดี๋ยวนะ
ต่อเหรอ
ไม่ต้องละ
<laughs> เออประมาณนี้นะคะทุกคน
ดูละห้าทุ่มสิบห้าแล้วใครจะมาไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาไลฟ์ห้าทุ่มสิบห้า คะแนน อะไรของเธอเนี่ย
ไม่แล้วค่ะเออแล้วใครมาร้องเพลงอ่ะ
อืม
เลยโดนปิดกั้นเลย
อะไรปิดกั้นอะไร
สวัสดีค่ะ
ดึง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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดึกดึกดื่นดื่น
มันอยู่ในรถได้ยังไง
อ้าวพี่ไม่รู้
ไม่รู้อีกแล้ว พาใครมาทำอะไรในรถ
ไม่ได้มี
เอาดีๆ พาใครมาทำอะไรในรถ และดูหลังรถกู
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเราสองคนจากช่อง
สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับเราหนึ่งคนจากช่อง นัด สู่ขิดซะ นะสู่ขิดซะ
เอาบอกสิมันแปลว่าอะไร
มันไปต่อไม่ได้แล้วคือสู่ขิดนี่คือแบบ
อีหยังวะ
มัน ไม่ไหวแล้วเข้าใจสู่ขิดก็คือ
อ๋อเออหนูตามไม่ทันไง
สู่ขิดก็คือตายอ่ะคือแบบต้องตายแล้วอ่ะ
หนูไม่ได้ไปย้อนดูไง
คือต้องตายแล้ว ฟังพินดีกว่าสบายใจนะ ไปจัดไปครับหนึ่งผลงานกลอน
อะไรอย่างนี้พี่
เดี๋ยวก็คอยดูแล้วกันนะเดี๋ยวต้องมาวงให้ดูแล้วกันเนาะ นะ ไปแล้วครับหนึ่ง สอง
สาม
สาม
อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้
สี่
อุ้ยสามก็พอแล้วปะจะนับถึง 10เลยไง
ห้าถ้าไม่มีหัวใจไปหก เจ็ด
เขาหัวใจหน่อยนะ
แปด
ก่อนนอนจะได้
ไม่ไปนะ
อ้าวอะไร
ก็ถ้าไม่มีหัวใจก็จะไปถ้าหัวใจมาหนึ่งดวงก็ไปเลย เมาแล้ว
อะไร
มาเป็นไลท์แทน
ไม่เป็นไรอะ
ถ้าหัวใจมาจะไปเลย
เขาไม่อยากให้ไป
หัวใจ หัวใจ เข้าไปกดเองเลยก็ได้อะ
ฮะ
เข้าไปกดเอง
หนูเข้าไปกดเอง ป้าโบ รอพี่เขาก่อน พี่เขาแบบ เหงาไง อยากแบบ นะ นะน้องนะ
ฉีดวัคซีนยังอ่ะ
อะไรโอ้โหฉีดแล้วฉีด8 เข็มไปแล้วจ้ะทะลุไปแล้ว
เราจะแบบ คุยกันใกล้มากเลยนะ
แล้วพี่มาใกล้หนูทำไมเนี่ย ฮะพี่มาใกล้หนูทำไม
เราจะคุยกันใกล้มากเกินไปแล้วเนาะ
ฝากติดตามเพจ <laughs> เพจด้วยนะจ๊ะโอ้ยมาแล้วไงหัวใจบ๊ายบายไปแล้วนะคะ
หัวใจมาแล้ว